สวัสดีค่ะทุกคนและสวัสดีกับทุกๆคอมเมนต์ที่เขียนสวัสดีเข้ามานะคะและขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ให้กำลังใจคอมเมนต์ที่สุภาพทุกคอมเมนต์คอมเมนต์แนะนำคอมเมนต์ติเพื่อก่อขอบคุณทุกๆคนนะคะกูไก่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะในทุกๆคลิปนะคะแล้วถ้าใครมีคำถามนะคะในแต่ละคลิประหว่างอาทิตย์นะคะเขียนถามมาไว้เอ่อเขียนถามมาได้นะและกุ๊กไก่ก็จะรวบรวมมานะคะมาทำคลิปถามตอบประจำวันเสาร์ของเรา มาเริ่มกันเลยนะคะข้อแรก น้องกุ๊กไก่ช่วยถามพี่มิกหน่อยนะคะขณะเก็บเห็ดเคยโดนเอ่อมือเคยจับโดนคุณพิทักษ์บ้างไหมโดนแล้วรู้สึกอย่างไรพี่ละเสียวจริงๆเป็นคำถามมาจากพี่หมูคุณพิทักษ์ก็คือน้องหอยทากนั่นเองนะคะกุ๊กไก่ตอบแทนให้นะว่า บ่อยมากเลยค่ะที่จะไปจับโดนเขาและเป็นอย่างไรตัวเขาจะนุ่มๆนะน่ารักมากนะคะแต่ถ้าจับไปสักพักเนี่ยมันก็จะมีเมือกออกมาเป็นวิธีการป้องกันตัวของเขานั่นเองเขาไม่น่ากลัวนะคะเขาน่ารักมากอ้วนๆใหญ่ๆดำๆหญิงดึง <laughs> ข้อต่อมาเห็ดผึ้งหวานไม่เหมือนทางเดนมาร์กค่ะทางนั้นใต้หมวกเขียวๆเขาทิ้งมาจากแฟนคลับประจำนะคะกุ๊กไก่จำได้แต่ไม่รู้ชื่อ และคนนึงก็ถามว่าทำไมไม่ไปเก็บเห็ดที่เดนมาร์กเยอะมาก อืมข้อนี้นะคะ ถ้าพี่มิกตอบนี่พี่มิกจะต้องตอบแบบว่าอ๋อคนอื่นหมั่นไส้แน่นอนเชื่อเห็ดอิตาลีมันดีมาจากไหนอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นกุ๊กไก่จะเป็นคนตอบนะคะทำไมไม่ไปเก็บเห็ดที่เดนมาร์กไม่ไปค่ะเห็ดเห็ดผึ้งหวานที่อิตาลีอร่อยมาก เห็ดผึ้งหวานที่นั่นที่เดนมาร์กหรือประเทศอื่นก็แล้วแต่ที่เห็นเนาะเขาเอาหมวกเขียวๆทิ้งที่นี่ไม่ทิ้งเพราะอะไรเพราะว่ามันมีกลิ่นหอมนะคะเห็ดผึ้งหวานของอิตาลี มีกลิ่นหอม และไม่ใช่ทั้งประเทศที่มีกลิ่นหอมด้วยนะ อิตาลีอยู่ยุโรปใต้อากาศมันก็จะอบอุ่นมากกว่าที่อื่นนะคะ เวลาเห็ดผึ้งออกมาเนี่ยหน้าร้อนโดยเฉพาะหน้าร้อนกลิ่นมันจะแรงมากนะทุกคนถ้าคนชอบก็จะหอมถ้าคนไม่ชอบบอกจะเหม็นแต่กุ๊กไก่ไม่เคยเห็นไม่มีใครชาวอิตาเลียนเนี่ยนะที่ไม่ชอบกินเห็ดผึ้งเลยทุกคนชอบมากและในประเทศของเราไม่ใช่ว่าเห็ดกลิ่นจะเหมือนกันนะ อย่างเห็ดที่มาจากทางเหนือนะคะกลิ่นมันก็จะจางมากกว่าเห็ดทางนี้ กุ๊กไก่พูด จากประสบการณ์ตัวเองนะที่กินเห็ดมาจากหลายๆประเทศที่มีมาขายที่นี่มีประมาณ สามสี่ ประเทศนะ ไม่มีเห็ดผึ้งที่ไหนอร่อยเท่าเห็ดผึ้งอิตาเลียนนะคะแต่ มันจะไม่เข้ากันกับอาหารไทยเห็ดผึ้งอิตาเลียนเนี่ยมันจะเข้ากับพวกนมเนยพวกเครื่องเทศอิตาเลียนมากกว่า เอ่อเคยกินเห็ดจากสวีเดนก็แล้วกันจืดนะแต่ถ้าทำอาหารไทยอร่อยแต่ถ้ามาทำอาหารอิตาเลียนไม่อร่อยนะคะ เห็ดผึ้งที่นี่มีราคานะ ยิ่งเป็นเห็ดผึ้งแห้งราคายิ่งแพงนะคะและกุ๊กไก่กล้าท้าเลยนะว่าคนที่ดูคลิปเก็บเห็ดจากหลายๆประเทศไม่มีฝรั่งที่ไหนเข้าป่าหาเห็ดเหมือนชาวอิตาเลียนกุ๊กไก่เคยทำไว้หลายคลิปแล้วนะขนาดถ่ายน้อยๆถ่ายไม่หมดนะเพราะเวลาอยู่ในป่าเขาจะแบบเหมือนนินจามากหลบฟุ๊บฟุ๊บกลัวใครจะเห็นว่าเขามีเห็ดซึ่งแบบฝรั่งอิตาเลียนนิยมกินเห็ดผึ้งมากเพราะว่ามันหอมอร่อยนะคะ ข้อต่อมาคุณกุ๊กไก่น่ารัก หาเห็ดหายากยังหาเผื่อ เอฟ ซี อีกเนี่ยแหละค่ะมาจากคอมเมนต์เมื่อกี้แหละ อยากให้แฟนคลับได้ชิมเห็ดผึ้งหวานของอิตาลีนะคะ เดี๋ยวรอติดตามข่าวนะเพราะมีหลายคนคอมเมนต์มาว่าเออจะเป็นหนึ่งในนั้นไหมที่ได้เห็ดผึ้งหวานนะคะต้องรอนะเพราะว่าไม่รู้ว่าได้มากน้อยเท่าไหร่และได้จำนวนกี่คนเดี๋ยวจะเฉลี่ยเฉลี่ยแบ่งให้ได้ชิมกันหลายๆคนแล้วต้องบอกก่อนว่า เห็ดผึ้งหวานแห้งนะคะกลิ่นรุนแรงมาก กลิ่นเหมือนยาจีนเหมือนอาหารทะเลผสมกันเดี๋ยวรอติดตามข่าวเนาะเพราะว่ากุ๊กไก่จะบอกอีกทีนึง สวัสดีค่ะคุณไก่อันนี้มาจากพี่อ้อยนะคะพี่มีข้อสงสัยว่าในระหว่างที่แมลงวันชีสมาวางไข่ลงในชีสเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าเจ้าแมลงวันสกปรกธรรมดาธรรมดาจะไม่เข้าไปร่วมวงด้วยคิดเหมือนกันเลยกุ๊กไก่ก็เคยคิดแบบนี้นะแต่ว่าจากที่ไปศึกษาข้อมูลมานะคะที่เกาะซาร์เดญามันไม่มียุงแล้วก็ไม่ค่อยมีแมลงและคาดว่าไม่มีแมลงวันชนิดอื่นนอกจากแมลงวันพันธุ์นี้หรือเปล่าเอ๊ะยังไงแล้วแมลงวันพันธุ์นี้ ก่อนที่มันจะมาเกาะชีสมันจะไม่ไปเกาะอย่างอื่นหรอเออมันเป็นคำถามที่หาคำตอบไม่ได้นะเพราะเราไม่เห็นกับตาเนาะ ข้อต่อมา ไม่เคยรู้มาก่อนเลยทำให้นึกถึงพวกชาวเขาของไทยที่มีประเพณีไม่กินเนื้อสัตว์สดๆแต่จะหมักให้เน่าก่อน สองสาม วันแล้วนำมาทำอาหารเขาบอกนุ่มละมุนอร่อยกลิ่นตุตุ บอกถึงความอร่อยว่าเป็นสูตรการปรุงที่ถูกต้องของแท้ <laughs> อยากชิมมากเลยคุณผู้ชมคนนี้เม้นมาอยากชิมมากเลยอ่ะอื้อหือ เหมือนมันน่าจะเป็นรสนิยมนะเพราะว่าเนี่ย ชอบปลาเค็มกลิ่นตุตุปลาเค็มที่แบบเกลือไม่ถึงเนี่ยโอ้โหโคตรชอบเลย เมื่อก่อนนะอยู่ไทยอ่ะกินกินปลาสลิดเนาะปลาสลิดเนี่ยมันจะมีบางตัวที่แบบกินตุมาเนี่ยถ้าเจอตัวนั้นโหดีใจมากเลยไม่อยากกินหรอกไอ้ที่เกลือถึงๆแล้วหอมๆอ่ะชอบแบบตุตุอ่ะ ข้อต่อมามาจากคลิปเอ่อชีสเน่าชีสหนอนเหมือนกันนะกลิ่นเหมือนฟันผุไหมครับพี่กุ๊กไก่ฮ่าฮ่ากลิ่นอมตะมาก <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยโชคดีมากตั้งแต่เกิดมาไม่เคยฟันผุเลยนะทุกคนเพราะว่าตรวจฟันเป็นประจำพอเริ่มแบบเป็นจุดสีน้ำตาลจางๆนะคะหมอเจอก็แบบ เรียบร้อยแล้วกุ๊กไก่เป็นคนที่ไม่เคยมีฟันผุถึงแม้ฟันข้างล่างจะเกอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นเนาะแต่อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยฟันข้างล่างเก แต่ว่ามันสะอาดนะคะก็เลยไม่รู้ว่าฟันผุกินฟันผุเป็นยังไงแต่มันก็น่าจะเหมือนกลิ่นปากอะเนาะไม่เหมือนนะคะกลิ่นชีสหนอนตัวนี้ไม่มีความเหมือนกลิ่นปากอะไรนะเพราะว่าจากที่อ่านนะกุ๊กไก่ก็ไม่เคยกินชีสปกติเนี่ยมันจะมีกลิ่นแบบเค็มๆอะเค็มๆนมๆบอกไม่ถูกอะมันกลิ่นประมาณนั้นนะคะ ข้อต่อมามาจากน้อง เอ เอฟ ซี ของเจ้า อาร์ เอส นะคะ ซอสพาสต้ารากูที่อเมริกาก็มีมาขายนะคะแต่มาเป็นขวดและเปรี้ยวปี๊ดเลยโปรยน้ำตาลใส่พาสต้าช้อนหนึ่งพูนๆเลยค่ะและพี่กูไก่จะได้ไปไทยแล้วตื่นเต้นละสิ อีอีเห็นเขาบอกจะยกเลิก Thailand Pass สำหรับชาวต่างชาติหนึ่งกรกฎาคมนะคะแต่ยังไม่เห็นมีประกาศออกมาเลยเอกับแม่รอลุ้นอยู่ขี้เกียจกรอกเอกสารซื้อประกันและรอคิวตอนเข้าตมค่ะข้อแรกก่อนพาสต้ารากู ที่มีขายในอิตาลีและที่ทำกินกันที่นี่ไม่เปรี้ยวเลยนะคะรสชาติกลมกล่อมมากเค็มนำนัวตามเปรี้ยวติดปิดท้ายนิดๆนะ ถ้าใคร อยากทำกินนะคะง่ายมากเข้าไปดูที่ช่องกุ๊กไก่นะคะมีคลิปที่ทำไว้เดี๋ยวแปะเอาไว้ให้ข้างล่างก็ได้ ทำง่ายที่สุดเลยแล้วก็อร่อยไม่เปรี้ยวนะคะของต้นตำรับไม่เปรี้ยวเลย ข้อต่อมาเห็นเอ่ยแล้วก็ถามอีกว่าจะได้ไปไทยแล้วตื่นเต้นละสิไม่เลยไปไทยครั้งนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นเลยเพราะว่าเป็นห่วงจีโน่ ตั้งแต่มีจีโน่จีโน่ไม่เอาใครเลย ครั้งที่เราไปสเปนห้าวันอะแม่มาดูแมวให้เนาะแม่บอกไม่เห็นจีโน่เลยแม้แต่ครั้งเดียวตามไปดูข้างบนก็ไม่เห็นเขาไปแอบบนห้องใต้หลังคาเพราะจีโน่เนี่ยไม่เอาใครกลัวทุกคนนะคะไม่ให้ใครเข้าใกล้เลย ก็ ก็ต้องปิดเอาไว้ในบ้านเนาะห้าวันอะอยู่ในบ้านอะซึ่งแบบเราก็ห่วงไง แล้วก็เอ่อถามมาว่าเกี่ยวกับเรื่อง Thailand Pass นะคะพี่ไม่รู้หรอกว่ามันจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกเพราะว่าพี่ทำกันไปแล้วนะคะพี่กับพี่มิกเนี่ย บินเอ่อ ปลายเดือนกรกฎาคมแต่ว่า Thailand Pass เราทำตั้งแต่เดือนหกเรียบร้อยแล้วนะทุกอย่างเอกสารเราเรียบร้อยหมดแล้ว ยกเลิกหรือไม่อะไรก็ไม่มีความเปลี่ยนแปลงนะคะ เอ่อเรื่อง Thailand Pass นะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยสะดวกแต่ว่ามันทำไม่ยากเลยนะแต่มันไม่สะดวกเมื่อเห็นเมื่อคนอื่นที่จะไปไทยเนี่ยชาวต่างชาติเขาเห็นว่าอะไรนักหนาแต่เมื่อเข้าไปกรอกแล้วมันก็ง่ายนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะและการซื้อประกันพี่ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเป็นอะไรที่ไทยโควิดมันยังไม่หมดเนาะถ้าเราเป็นโควิดเนี่ย มันก็ยังครอบคลุมเนาะแล้วก็ซื้อประกันที่ราคาแพงหน่อยนะคะมันจะครอบคลุมหมดเลยไม่ว่าเราจะอยู่เอ่อเกินกำหนดแค่ไหนจากที่เราจะบินกลับเนาะ มันก็ดีต่อตัวเรานะเรื่องซื้อประกันพวกเราก็ซื้อนะคะทั้งสามคนเลย ข้อต่อมาต้องให้ฝรั่งลองกินหมูกระทะผัดไทยขนมจีนก๋วยเตี๋ยวลองหมดแล้วค่ะทุกคนลองหมดทุกอย่างมีพี่มิกไม่ค่อยชอบผัดไทยทุกคนชอบนะแล้วก็ขนมจีนไม่ค่อยโปรดกันเท่าไหร่นะคะ คุณกุ๊กไก่ขอสูตรหมูอบหน่อยจ้าจากคลิปไปกินข้าวบ้านแม่ได้เลยค่ะกำลังหาโอกาสทำอยู่เดี๋ยวทำลงคลิปเมื่อไหร่นะคะ จะเห็นกันแน่นอนว่ามันอร่อยขนาดไหนหมูนุ่มมากเลยนะ ข้อต่อมาคุณวันถามมานะคะร้อนถึงต้องขั้นปิดไฟเลยนะคะคุณไก่จริงๆค่ะที่อิตาลีเวลาหน้าร้อนนี่โห ขอบอกเลยเหมือนเมืองไทยไม่ใช่น้องๆเลยล่ะพอกันเลยบางทียิ่งกว่านะแต่โชคดีที่มันร้อนไม่นานนะคะเนี่ยต้องใส่สายเดี่ยวเสียวหลุดตลอดเลยหน้าร้อนนี่ ข้อต่อมา น่ากินทุกอย่างเลยค่ะโดยเฉพาะของหวานน้องแก้วขอมาแม่ทำได้น่ากินมากต้นเชอรี่ถ้าได้มาแล้วจะปลูกที่ไหนคะในสวนหรือที่บ้าน เราสั่งเชอรี่สองต้นนะคะจากเพื่อนพี่มิกต้นหนึ่งจะให้พ่อกับแม่ปลูกที่บ้านอีกต้นหนึ่งเราจะไปปลูกที่สวนผักจ้า อ่าข้อต่อมาพรุ่งนี้จะหยุดงานทางเหนือไปส่องเหมือนกันค่ะครั้งแรกของปีเดี๋ยวดูซิจะเจอสักดอกไหมเรามาจากคลิปเก็บเห็ดแฟนคลับคนนี้เป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ทางเหนือนะคะลองไปดูนะคะไม่รู้จะมีไหมแต่เขตเนี้ย หยุดแล้วนะเห็ดผึ้งไม่เจอแล้วไปครั้งสุดท้ายก็ไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยแต่ยังมีอีกคลิปนึงนะคะที่ยังไม่ได้ลง ข้อต่อมาพี่หมูถามนะคะน้องเต่าพันธุ์นี้เขาจะโตไหมคะพี่มีความรู้สึกว่าเห็นเขาครั้งใดก็ตัวเท่านี้เต่าพันธุ์นี้นะคะเป็นเต่าบกของยุโรปโตช้านะแต่จะโตเร็วกว่านี้ถ้าให้เขากินเนื้อสัตว์ร่วมด้วยนะคะที่บ้านพ่อกับแม่ให้กินแค่ผักแล้วก็ผลไม้อายุตอนนี้เขาประมาณเกือบสี่สิบปีแล้วเป็นเต่าของพี่มิกนะพี่มิกเจอตอนอายุแปดขวบนะคะ สามสิบกว่าปีตอนนี้พี่มิกพี่มิกอายุสี่สิบห้าแล้วอะ ต่อมาพี่จงกลนะคะเขียนเข้ามาคงคิดถึงน้ำหวานกันน่าดูเลยนะทุกคนแล้วก็มีคนหนึ่งเขียนคอมเมนต์มาบอกว่าปู่ย่ารักหลานหมดใจโชคดีจังคุณกุ๊กไก่ ทุกคนคิดถึงน้ำหวานมากโดยเฉพาะพ่อกับแม่นะคะคุยกันกับทุกวันถ้าเขาอยู่บ้านยายเขาเนี่ยก็จะไม่ค่อยห่วงแต่ถ้าเขาออกไปข้างนอกก็จะห่วงหน่อยเพราะว่าน้ำหวานไม่ได้โตที่ไทยย่ายิ่งห่วงมากย่าเนี่ยเป็นคนขี้ห่วงขี้กังวลมากเขาใช้หลานเขารายงานตลอดว่าไปไหนไปไหนอะไรอย่างเงี้ยผมห่วงมากเลยอะ ข้อต่อมาปลูกอะไรก็งดงามดีจังเลยค่ะไม่จริงจ้า โชคดีที่ดินมันดีแล้วก็เราบำรุงดินบางครั้งด้วยปุ๋ยคอกเนาะกุ๊กไก่เป็นคนที่ไม่ชอบแข่งอะไรกับใครไม่สนว่าใครจะปลูกผักยังไงฉันจะปลูกของฉันแบบนี้ฉันมีเวลาดูแลเท่านี้ไม่สนคนอื่นนะคะแล้วก็เลยออกมาแบบดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรแบบนี้ปลูกแบบว่าเออเล่นๆหัวหัวแบบเออพอมันได้ผลผลิตก็ชื่นใจตาโตเนาะแค่รดน้ำใส่ปุ๋ยคอกนะคะเท่านั้นเองถอนหญ้าให้มันบ้าง ก่อนกลับไทยจะจัดอาหารไทยให้คุณปู่คุณย่าอีกไหมกุ๊กไก่ก็ไม่รู้นะคะต้องรอดูนะคะว่าจะจัดอีกไหม น้องน้ำหวานสวยเขาถ้าเขายิ้มและพูดคงสวยขึ้นขึ้นเยอะขอบคุณนะคะน้ำหวานเป็นเด็กน่ารักนะเป็นเด็กอัธยาศัยดีเป็นเด็กมีมารยาทแต่ขี้อายไปหน่อยก็พูดน้อยแล้วก็ยิ้มน้อยนะคะแต่ถ้าเขาเจอคนที่แหย่เขาคุยตลกหรือสนิทกันหัวเราะได้ตลอดยิ้มได้ตลอดเป็นเรื่องปกติอ้อแล้วถ้าเกิดใครบังเอิญไปเจอน้ำหวานที่ไทยทักทายได้นะคะน้องอาจจะเป็นคนขี้อายแต่ถ้าชวนคุยกับเขาเขาก็คุยนะคะและอย่างหนึ่งถ้าใครเจอน้ำหวานแล้วคุย พูดกับเขาช้าๆนะเพราะน้ำหวานพูดเร็วแล้วก็บางทีฟังแบบ เขาเรียกอะไรอะเขาโตที่นี่เนาะเวลาเขาพูดภาษาอิตาเลียนออกไปเนี่ยมันเหมือนอิตาเลียนแปลเป็นไทยไม่ใช่เหมือนที่คนไทยพูดเนาะ มันก็จะแบบประโยคจะไม่ค่อยคล้ายกับที่เราพูด ข้อต่อมา พี่มิกแกหน้าเหมือนพ่อเลยพี่มิกจะหน้าคล้ายพ่อแต่รูปหน้าเหมือนแม่เครื่องหน้าคล้ายพ่อเขาเขาแบ่งกันนะพี่มิกกับเดียโก้เป็นแฝดนะคะเดียโก้ลูกแม่พี่มิกลูกพ่อนะ คลิปเอ้ยคำถามนี้มาจากคลิปหอมหมื่นลี้นะคะพี่ครับซื้อได้ที่ไหนครับแล้วก็มีคุณผู้ชมใจดีนะคะเป็นแฟนคลับประจำมาตอบให้ เอ่อเรื่องหอมหมื่นลี้นะคะแนะนำก่อนว่าถ้าใครไม่ได้อยู่เหนือหรืออีสานตอนล่างที่คุณผู้ชมคนนี้อยู่นะคะอย่าไปซื้อไปปลูกให้เสียเงินเลยอะเพราะว่ามันไม่ออกดอกหอมหมื่นลี้มันชอบอากาศเย็นๆเนาะกุ๊กไก่เคยมีแฟนคลับทางเหนือนะคะออกดอกพราวแบบเต็มต้นเลยนะเพราะทางเหนือมันหนาวเนาะ ข้อต่อมาพวกเธออ้อนกันไปอ้อนกันมารักกันจริงๆนะขอบคุณค่ะชีวิตคู่นะคะมันต้องทำให้สดใสตลอดเวลากุ๊กไก่ไม่อยากจะบอกเลยนะว่าถ้าติดกล้องวงจรปิดแล้วทำเรียลลิตี้นะโอ้โห จะสนุกขนาดไหนพวกเราเนี่ยมีทั้งอ้อนกันไปอ้อนกันมาหยอกกันรักกันแล้วก็ทะเลาะกันด้วยนะจ๊ะเป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่แต่ชีวิตคู่ต้องเติมเต็มให้มันสดใสตลอดเวลาเหมือนกับเราเพิ่งเจอกันนะ <laughs> เอาข้อต่อมามีคุณผู้ชมแนะนำนะคะเกี่ยวกับไข่เจียวปลาร้าที่กุ๊กไก่เคยถามไป เขาบอกไข่เจียวปลาร้าเคยกินนะคะแต่ใส่เครื่องเยอะหน่อยใส่หอมแดงซอยต้นหอมหั่นท่อนผักชีลาวพริกขี้หนูสับเพิ่มยอดผักเบญจรงค์หรือผักก้านตรง เน้นผักใบบางทำสุกออกมาแล้วนิ่มรสออกมาก็จะประมาณแกงอ่อมแต่เป็นแบบทอดใส่ไข่กินกับข้าวเหนียว อร่อยปลออาจจะเพิ่มไก่เนื้อหมูสับก็ได้แต่ไข่มดแดงอร่อยที่สุดขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะลองทำดูน่ากินมากเลยฟังดูแล้วแต่ไข่มดแดงไม่มีแน่นอนสงสัยจะใส่หมูสับละ ข้อต่อมาพี่หมูถามมานะคะพ่อแม่พี่มิกยังขับรถอยู่หรือเปล่าเอ้ยพ่อพี่มิกยังขับรถอยู่หรือเปล่าพ่อตาพ่อไม่ดีข้างหนึ่งแล้วหรือแม่ขับให้ ยังขับอยู่นะคะพ่อยังขับรถได้อยู่เป็นปกติเพราะว่าที่นี่นะถ้าใครมีโรคประจำตัวนะคะใบขับขี่จะมีอายุแค่สองปีเท่านั้นสองปีต่อทีนึงแล้วเวลาต่อเขาก็จะเช็คสายตาตรวจสุขภาพร่างกายนะว่าจะต่อให้ไหมถ้าต่อได้ก็อีกสองปีไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะ ข้อต่อมาดีใจจะมีโอกาสเจอไหมหน้าที่ไทย อืมไม่รู้นะคะถ้ามีโอกาสเจอกุ๊กไก่ก็จะดีใจมากอยากเจอแฟนคลับทุกคนถ้าไปเจอพวกเราที่ไหนทักทายได้นะคะพวกเราเป็นคนง่ายๆมนุษยสัมพันธ์ดีนะ ชมตัวเองอีกแล้ว ข้อต่อมาคุณปู่ดูแข็งแรงนะดูแกมีความสุขมากเหมือนกุ๊กไก่เลยถูกต้องนะคะกุ๊กไก่กับพ่อนิสัยเหมือนกันมากนะคะเหมือนกันมากๆเป็นคนตลกอารมณ์ดีชอบแหย่ชอบแกล้งคนอื่น แล้วแม่พี่มิกเดียโก้น้ำหวานนิสัยก็เหมือนกันมากนะพวกนี้เป็นคนซีเรียสคือถ้าพวกเราไม่แหย่เขาก็จะแบบ เล่นมุกไม่ค่อยเป็นด้วยอะไรเงี้ยพ่อกับกุ๊กไก่นี่แบบเป็นตัวฮาของบ้านเลยนะแต่ถ้าพ่อออกโรงก็จะปล่อยให้แกออกโรงเพราะแกเป็นหัวหน้า แล้วพ่อกับกุ๊กไก่นิสัยเหมือนกันถึงแม้จะเป็นคนตลกอารมณ์ดีแต่ข้างในใจแข็งมากนะคะไม่เหมือนทุกไม่เหมือนคนอื่นนะคนอื่นอย่างพี่มิกเนี่ยอาจจะดูปากร้ายดูดุแต่ข้างในใจดีมากนี่นะ ยิ้ม แต่อย่างนี้นะกุ๊กไก่กับพ่อเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย ข้อต่อมานะคะจากคลิปน้องเหมียวเลี้ยงยังไงให้อ้วนกลมน่ารักน่าหยิกจังที่บ้านมาอ้วนเลยขุนขนาดหนัก อย่าเลี้ยงให้อ้วนเลยค่ะไม่ต้องไปขุนเขานะ แมวสามตัวที่บ้านนะคะที่ตัวอ้วนเพราะมันตะกะมันกินเก่งแล้วกุ๊กไก่ไม่ให้กินอะไรเลยคืออาหารเม็ด อาหารเม็ดเราก็เลือกยี่ห้อไหนที่เขาชอบแล้วก็ซื้อมาประจำเนาะก็ใส่ถ้วยเอาไว้เขาหิวเมื่อไหร่เขาก็เดินกินกัน แล้วก็จะมีให้อาหารเหลวบ้างอาหารเหลวก็คือให้เหมือนขนมมื้อละช้อนเช้าสายบ่ายเย็น มื้อละช้อนโต๊ะแบบนี้นะ อันนี้เป็นคำแนะนำจากแพทย์นะคะสัตว์ควรให้เขากินอาหารเม็ดอาหารของเขาเท่านั้นไม่ควรให้อาหารมนุษย์นะ อาหารมนุษย์ปรุงรสนะคะเป็นอันตรายกับสัตว์เลี้ยงนะถ้าเราอยากทำให้เขาต้มปลาต้มไก่ก็ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มให้เขากินทั้งแบบนั้นนะคะและอย่างของพวกเราอะเห็นอ้วนๆฟูๆอะมันมีขนนะถ้าลองขนมันเปียกหมดแล้วมันก็ไม่อ้วนเท่าไหร่นะคะก็ปกตินะ ข้อต่อมา พ่อปู่มาหาเห็ดด้วยครบทีมเลยนึกว่าพ่อปู่จะไม่มาซะแล้วปีนี้เพื่อนสาวไม่มาด้วยหรอกกุ๊กไก่ พ่อนะคะอืมพักนี้ไม่ค่อยออกหาเห็ดเพราะว่าเห็ดมีน้อยแล้วก็อากาศร้อน ที่นี่นะผู้สูงอายุหรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวเสียชีวิตกันทุกปีเพราะว่าเป็นลมแดดนะคะเวลามันร้อนเนี่ยมันร้อนจัดมากนะ แล้วก็อีกเอ่อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะออกหาเห็ดประมาณกันยาตุลาพ่อออกแน่นอนส่วนใหญ่เขาก็ไปกับเพื่อนเขานะพ่อก็ชอบไปกับเพื่อนก็มีเพื่อนรักของเขาไปหาเห็ดตกปลาด้วยกันและข้อเอ้ยแล้วเอ่ออีกข้อนึงปีนี้เพื่อนสาวไม่มาหาด้วยหรอกกุ๊กไก่ เปาล่าไม่มาค่ะเปาล่าทำงานนะคะไม่ได้คุยกับนางเดือนกว่าแล้วนะเพราะต่างคนต่างยุ่งเนาะ อันนี้มาจากคอมเมนต์เกี่ยวกับต้นกล้วยกล้วยนั่นคือกล้วยเทพพนมอีกคอมเมนต์หนึ่งกล้วยน่าจะเป็นกล้วยเทพพนมมากกว่ากล้วยน้ำว้านะคะรอดูนะกุ๊กไก่ไม่รู้เลยไม่แน่ใจจากที่ไปศึกษาข้อมูลกล้วยเทพพนมมามันก็ไม่เหมือนกับที่มีที่สวน จากที่เห็นกล้วยน้ำว้ามันก็ไม่เหมือนแต่เจ้าของที่ให้มาเขาบอกเป็นกล้วยน้ำว้าหรือมันจะกลายพันธุ์รอดูตอนสุกถ้าเป็นกล้วยเทพพนมจะดีใจมากเพราะว่ามันเป็นกล้วยที่หายากแล้วก็อร่อยแต่ไม่น่าจะใช่นะ ข้อต่อมานะคะพี่หมูถามว่าช่วงมาไทยฝากใครรดน้ำให้คะน้องกุ๊กไก่พ่อกับแม่นั่นแหละค่ะเลยต้องเปลี่ยนกับน้ำหวานเพราะว่าพวกท่านอายุมากแล้วเนาะคุณน้าก็ไม่อยู่นะคะคุณน้าตอนนี้ซื้อบ้านริมทะเลแล้วอาทิตย์หนึ่งก็กลับมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่งก็ภาระไปตกอยู่กับพ่อกับแม่ ข้อต่อมาและแล้วกล้วยของเราก็มาว่าแต่ทำไมลูกของมันออกเหลี่ยมๆคะหรือว่าตอนโตมันจะกลมเองถามแบบคนไม่รู้พี่ก็ไม่รู้จ้าว่าทำไมมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวรอดูเนาะ แหมกล้วยอะไรกันแน่นะไอ้ไอ้กล้วยปริศนาตัวนี้เนาะ ข้อต่อมาสวัสดีค่ะคุณไก่พี่ขออนุญาตถามว่าปีที่แล้วไปเก็บบลูเบอรี่ช่วงไหนนะคะพี่อยากไปค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปีที่แล้วกุ๊กไก่ไปเก็บบลูเบอรี่ช่วงรู้สึกจะปลายสิงหาต้นกันยาประมาณนี้นะคะ ที่เนี่ยมันออกไปแล้วนะที่กุ๊กไก่อยู่แต่ว่าที่ไปเก็บปีที่แล้วมันจะหนาวขึ้นไปหน่อยมันอยู่แล้วแต่อากาศด้วยเนาะ มันก็จะออกช่วงสิงหากันยานะคะ ข้อต่อมาฟินฟินสีสวยมากๆค่ะที่ดินที่น้องไปเก็บลูกพลัมมีเจ้าของไหมคะมีค่ะเจ้าของเป็น โบสถ์นะคะที่ดินตรงนั้นเป็นของโบสถ์นะคะที่กุ๊กไก่ถ่ายให้ดู และคนนึงคอมเมนต์ถามว่าผลไม้เยอะมากเขาไม่ห่วงหรอกุ๊กไก่ไม่ห่วงนะคะทางโบสถ์เนี่ยเขาปล่อยให้ประชาชน เข้าไปใช้ประโยชน์ได้นะคะมันก็จะมีกอไผ่ ชาวอิตาเลียนก็จะไปตัดพวกกิ่งไผ่มาใช้ในสวนผักอะไรแบบนี้นะมีบางคนไปเก็บผลไม้แต่น้อยมากนะคะกุ๊กไก่เคยเห็นอยู่สองครั้งเองที่เข้าไปเก็บผลไม้ไม่ห่วงนะคะโบสถ์ไม่ห่วงเลย ข้อต่อมาน้องขวัญบอกว่าพลัมป่าดกจริงๆสีสดสวยน่าดูปูเสือนอนชิมใต้ต้น <laughs> ฟังดูแบบโอ้โหมันน่าจะฟินน่าดูแต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะสิคะพี่ยังอยากเป็นแบบไปนั่งเด็ดกินใต้ต้นแต่ที่เราไปกันมันมีเห็บเยอะมากเห็บตัวเล็กๆนะคะที่มันมากับพวก เก้งกวางกระต่ายป่าเพราะว่ามีเก้งกวางไปอาศัยอยู่ที่นั่นเยอะมากนะเขาไปกินผลไม้เขาไปอาศัยนอนเนาะแล้วก็มียังมีพวกหนอนบุ้งอ่ะตามต้นพลามากุ๊กไก่เคยเจอนะ พูดละคันขนลุกมากเลยอ่ะ ข้อต่อมากุ๊กไก่เก็บไว้ท้ายสุดเลยนะคะคำถามนี้เพราะว่าเคยทำคลิปไปแล้วแต่หลายคนคงยังไม่ได้ดูแน่เลยป้ายุพินหายไปไหนคะไม่เห็นป้านานมากแล้ว ตอนนี้กุ๊กไก่ไม่มีความอึดอัดที่จะพูดแล้วเพราะเรื่องมันผ่านมานานแล้วนะคะ เราไม่ได้คบหากันแล้วเราไม่ได้ติดต่อกันแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยไม่ได้มีข้อบาดหมางอะไรกันเลยแค่เราเลิกคุยกันไปเฉยๆ <coughs> เหตุผลมาจากว่า ระหว่างที่กุ๊กไก่กับป้ายุพินคบกัน มีผู้หญิงไทยคนหนึ่งเข้ามา แล้ว เขาก็เคยมาทำคลิปด้วยนะแล้วสักพักหนึ่งเห็นได้ถึงความอิจฉาครั้งสุดท้ายที่เขาแสดงความอิจฉาออกมาเขาพูดไม่ดีกับเราเยอะเลย กุ๊กไก่ก็บอกกับป้ายุพินว่าเขาพูดต่อหน้าป้ายุพินด้วยนะกุ๊กไก่ก็บอกกับป้ายุพินว่า คนคนนี้กุ๊กไก่ไม่คบไม่ชอบคนขี้อิจฉา ป้าก็เงียบ หลังจากนั้นความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้น จากที่ป้าเคยโทรมาบ่อยๆเคยส่งข้อความมาก็เงียบหายไปเลย กุ๊กไก่ก็รู้แล้วล่ะตอนนั้นมันมีความเปลี่ยนแปลงก็ไปหาป้าครั้งแรก เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ไม่ดูเขาไม่สนิทใจกับเราเหมือนเดิม ครั้งที่สองไปหาอีก เราค่อนข้างแน่ใจแล้วอะยิ่งห่างเข้าไปอีก ตั้งแต่นั้นนะคะกุ๊กไก่ก็ไม่ไปหาอีกเลย แล้วก็ไม่โทรไม่อะไร เขาก็ไม่เคยโทรมา ไม่เคยส่งอะไรมา จากวันนั้นจนวันนี้ ก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกัน จนเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ก็ไปเจอสามีของคุณป้า ก็คุยกันอยู่ คุณลุงดีใจมากที่เจอเรา คุณลุงถามว่า เธอหายไปไหน ทำไมเธอไม่มาหาพวกเราที่บ้านอีก คุณลุงเป็นผู้ชายเนาะ ก็ไม่ได้มารู้เรื่องอะไรแบบนี้ ก็บอกกุ๊กไก่ก็เล่าไปตามตรงทั้งหมดเลย สิ่งแรกที่คุณลุงพูดออกมาหลังจากฟังที่กุ๊กไก่เล่า ฉันนึกอยู่แล้วเชียว ฉันเห็นหน้าตาผู้หญิงคนนี้ คุณลุงส่ายหน้าแบบนี้ แล้วคุณลุงก็ทิ้งท้ายไว้ว่า ถ้าเธออยากมาหาพวกเรามานะ แวะมานะ ฉันยังนึกถึงพวกเธอเสมอ เรื่องมันก็มีเท่านี้นะคะ มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อน ผู้หญิงคนนี้ที่เข้ามา เขาพาป้าไปหาเงิน พากันไปทำนู่นทำนี่ขาย กุ๊กไก่ไม่เคยพาไปทำอะไรขาย ไม่มีผลประโยชน์นะคะ ทุกวันนี้มีความสุขดีที่รอบตัวเหลือแต่เพื่อนดีๆที่จริงใจ และไม่จำเป็นต้องมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็คบหากันได้เนาะ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ